สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขาย วางแผงทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน อยากเที่ยวญี่ปุ่นฟรี นึกถึงบัตรทอง MG เอกสิทธิ์ของคนชอบเที่ยว บัตรใบเดียว กินเที่ยวรวย 086 782 9456
คุณผู้ชมคะช่วงวิเคราะห์จุดขายวันนี้เรากลับมาที่เมืองไทยประกันชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นภาคต่อก็ได้เพราะว่าย้อนไปไม่นานนี่เองนะคะเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของเมืองไทยสมายคลับแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับการครบรอบ10 ปีไปนะคะก็จะมีแคมเปญนะคะ10 ปี10 คนต้นแบบใช่ไหมที่ทำดีด้วยหัวใจหรือว่า Real Smile Society นั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยต่อค่ะเพราะว่าจะมีแคมเปญเนี่ยนะคะที่เพิ่มออกมาด้วยเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ10 ปีน่าสนใจนะเพราะว่าเป็นการจับมือระหว่างยักษ์ใหญ่นะคะยักษ์ใหญ่2ที่นะคะเรียกได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่เป็นผู้ที่ผงาดอยู่ในวงการนะคะพอมาจับมือกันแบบนี้เนี่ยมีโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะวันนี้เราเลยถือโอกาสจะมาคุยแล้วก็สัมภาษณ์กันนะคะตอนนี้ดิฉันนะคะนั่งอยู่กับคุณวชิรพลเขมะนิพิษพลนะคะท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ เป็นไงบ้างคะคราวที่แล้วเราคุยกันนะคะก็ไม่นานนี่เองนะคะ 10 ปีที่ผ่านมากับเนี่ย10มี 10 ต้นแบบใช่ไหมคะ
ครับ ครับ 10 คน ครับ 10 คนต้นแบบที่ทำดีด้วยหัวใจครับผม
ค่ะเป็นไงคะมาจนถึงตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วอะคะ
ต้องเรียนครับว่าเป็นไปตามที่เราคาดหวังว่าคนไทยเราเองนะครับ มีกำลังใจให้กันเสมอนะครับ ถ้าจำได้นะครับ
อืม
10 คนโครงการ 10 คนต้นแบบที่ทำดีด้วยหัวใจเนี่ยเราเป็นการคัดเลือกบุคคลที่มีความตั้งใจจริงในการทำสิ่งดีๆ เป็นจิตอาสาที่ทำเพื่อสังคมโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน และเราก็คาดหวังที่อยากจะให้สมาชิกเมืองไทยสมายคลับของเราเนี่ยได้บริจาคคะแนนสะสมไปเพื่อเป็นกำลังใจ
ค่ะ
และเป็นการต่อยอดให้กับ
อืม
10 คนต้นแบบตรงนั้นเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็มีกำลังทรัพย์ในการที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมเพิ่มมากขึ้นนะครับผลสรุปมาจนถึงตอนนี้ซึ่งเรายังเหลือเวลาของโครงการอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้ยอดเงินบริจาคที่ได้จากคะแนนสะสมเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 800,000 กว่าบาทแล้ว
โอ้
นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยเรานะครับยังมีกำลังใจมี
ถือว่ารวดเร็วนะ ค่ะอืม
สิ่งที่เป็นพลังที่จะช่วยเหลือดูแลกันในสังคมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายังอยากที่จะเห็นคนที่เป็นไอดอลของสังคมที่เกิดขึ้นในเยาวชนรุ่นหลังๆด้วยก็
ค่ะ อือฮึ
ให้การสนับสนุนมาเป็นอย่างดีรวมถึง การร่วมสนุกผ่านทาง Facebook ของเมืองไทยประกันชีวิตในการเข้ามาคลิกไลค์ให้กำลังใจกับ10
ค่ะ
คนต้นแบบของเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นเดียวกันครับผม
อืมนะคะน่ายินดีนะคะเพราะว่าพอเป็นเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสังคมแบบนี้เนี่ยคนไทยให้ความร่วมมือ
ครับ ครับผม
อย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่ครับผม
นะคะเออ
ผมมองว่าในหลายๆโครงการที่เกิดขึ้นในสังคมเราเนี่ยเป็นโครงการที่ น่าสนใจอีกหลายโครงการเลยไม่ใช่เฉพาะโครงการนี้นะครับแล้วก็อยากจะฝากให้พวกเราทุกๆคนร่วมกันให้กำลังใจนะครับทั้งในคนที่ลงมือภาคปฏิบัติเองนะครับหรือหลายๆท่านที่ไม่มีโอกาสลงไปสู่ภาคสนามภาคปฏิบัติเราสามารถให้กำลังใจผ่านทาง
ค่ะ ค่ะ อืม
สังคมในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับมันเพียงแค่คลิกไลค์แต่การคลิกไลค์ครั้งนี้เนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
มันเป็นการเพิ่มพลังให้กับคนทำงานได้เป็นอย่างดี
อืมนะคะต้องขอบคุณทางเมืองไทยประกันชีวิตด้วยที่มีโครงการดีๆแบบนี้มาซึ่งยังคงต่อเนื่องเห็นว่าแคมเปญล่าสุดที่ 2ยักษ์ใหญ่จับมือกัน
นะครับ ครับผม ครับผม ฮะ ครับผม
คือโครงการอะไรอะคะ
ครับคงต้องเรียนครับว่าปีนี้เป็นปีที่ฉลองครบรอบ 10 ปีเมืองไทยสมายคลับแน่นอนเราเตรียมโครงการใหญ่ๆจริงๆแล้วโครงการนี้เนี่ยเราใช้เวลาในการเตรียมตัวมาเป็นปีเลยทีเดียวนะครับในการพูดคุยกันสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตเองคงต้องเรียนว่าจุดที่เป็นความมุ่งมั่นของเมืองไทยประกันชีวิตมาโดยตลอดนั่นก็คือการที่เราต้องการมอบการบริการที่แตกต่างที่จับต้องได้จึงเป็นที่มาของการสร้างสรรค์กิจกรรมทางด้านการบริหารความสัมพันธ์ลูกค้าขึ้นมานะครับภายใต้ชื่อเมืองไทยสมายคลับจนเป็นที่รู้จักของสมาชิกเป็นที่รู้จักของลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในปีนี้เราจึงนำจุดแข็งของเมืองไทยสมายคลับนะครับในรอบ10 ปีที่ผ่านมามันเหมือนเราพยายามทำงานแต่ว่า สิ่งที่เรามอบให้กับลูกค้าของเราเนี่ยก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับพอมาถึงตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะชักชวนพันธมิตรทางธุรกิจที่น่ารักมาช่วยกันเสริมกำลังเข้าไปในการที่จะมอบสิ่งดีๆให้เพิ่มมากขึ้นสำหรับสมาชิกเมืองไทยสมายคลับหันไปรอบข้างก็เจอ
อืม ค่ะ
ธนาคารกสิกรไทยครับ <laughs> นะฮะซึ่งเป็นผู้นำในเรื่องของบัตรเครดิตในบ้านเราในตอนนี้ถ้าพูดถึงบัตรเครดิตแน่นอนครับสิทธิประโยชน์
<chuckles> โอ้โฮ ค่ะ
ที่ผ่านบัตรเครดิตเนี่ยกสิกรไทยถือว่าเป็นผู้นำแล้วก็
อืม
ต้องเรียกว่ายอดสมาชิกในตอนนี้ของบัตรเครดิตของกสิกรไทยก็ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้เนี่ยเราก็เลยชักชวนกันมาครับในการที่จะทำให้บัตรเมืองไทยสมายคลับซึ่งปกติเป็นบัตรแถบแม่เหล็กธรรมดานะครับกลายเป็นบัตรเครดิตขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม อ๋อเป็นบัตรเครดิตเลยสามารถใช้ได้เหมือนบัตรเครดิตทั่วไปทุกๆอย่าง
ครับผม ใช่ครับภายใต้ชื่อบัตรเมืองไทยสมายเครดิตการ์ดนะครับซึ่งแน่นอนครับสิทธิประโยชน์ที่เคยได้ในส่วนของ
อ๋อค่ะ
Smile Club ยังคงได้อยู่นะครับ
ค่ะ
เหมือนรวมบัตร2ใบซึ่งใบหนึ่งมีความชัดเจนในเรื่องของความสุขและรอยยิ้มมากๆอีกใบหนึ่งมีความชัดเจนในเรื่องของการบริหารการเงินมากๆนะครับรวมถึงสิทธิประโยชน์ของบัตรเครดิตของกสิกรไทยนะครับมารวมอยู่ในใบเดียวกันแล้วก็เติมในส่วนของสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีก
ค่ะ อืมๆ อืม โอ้โฮ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าจะเป็นใบที่บัตร เมืองไทย Smile Credit Card เนี่ยจะเป็นใบที่สมาชิกของเราเนี่ยจะต้องพยายามพกเอาไว้ในกระเป๋าเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เมืองไทยประกันชีวิตให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะร้านค้าส่วนลดต่างๆจากเดิมที่เมืองไทย Smile Club เองก็มีร้านค้าพันธมิตรอยู่ทั่วประเทศประมาณ 2,000 ร้านค้า
ค่ะ
นะฮะบัตรกสิกรก็มีอยู่ 2,000 ร้านค้าถือบัตรใบเดียวตอนนี้รวมเป็น 4,000ร้านค้า <laughs> นะครับ
มารวมกันเลย คนที่จะถือได้ก็คือต้องเป็นสมาชิก
ใช่ครับผมใช่ครับผมเป็นสมาชิกเมือง
เท่านั้นเหรอคะเป็นสมาชิกเก่าก็จะอัตโนมัติเลยหรือว่าต้องไปทำอะไรยังไงบ้างคะ
สามารถ ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์นะครับในการที่จะ ขอเปลี่ยนบัตรนะครับในการเป็นบัตรเมืองไทย
ค่ะ
Smile Credit Card แล้วก็จะอยู่ภายใต้การพิจารณาของธนาคารกสิกรไทยตามเงื่อนไขของการสมัครบัตรเครดิต
ค่ะ อ
นะครับเพียงแต่ว่าได้รับสิทธิ์ในการที่จะสมัครบัตรเมืองไทย
ืม
Smile Credit Card ใบนี้ขึ้นมานะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับท่านที่เป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตรายใหม่เข้ามาเนี่ยตอนจังหวะที่สนใจที่จะสมัครเป็นสมาชิกเมืองไทย
อืม
Smile Club นะครับก็จะมีให้เลือกครับว่าอยากที่จะได้เป็นบัตรเครดิตหรือว่าอยากจะได้เป็นบัตร Smile Club ในเวอร์ชันปกติ นะครับสามารถเลือกได้เลยครับ
อื มค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นการผนึกกำลังกันนะคะทีนี้สิทธิประโยชน์เอาแบบชัดๆเลยได้ไหมคะเผื่อหลายคนกำลังดูรายการแล้วเอ้ยเริ่มสนใจแล้วเขาจะได้รับสิทธิประโยชน์หรือว่ารูปแบบของกิจกรรมอะไรที่หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมด้วยไหมอะคะ
ครับ ครับต้องเรียนว่า double เลยครับเพราะว่าในสิ่งที่เป็นจุดแข็งของทั้ง2บัตรเนี่ยจะยังคงอยู่ด้วยอย่างเมืองไทย
อืม
Smile Club เองนะครับ คอนเซ็ปต์ของคำว่าเยอะเนี่ยจะยังคงอยู่แน่ๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆผ่านบัตรของเรานะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ส่วนทาง KBank เองร้านค้าพันธมิตรต่างๆแคมเปญต่างๆที่เป็นบัตรของ KBank อยู่แล้วบัตรเมืองไทย
อืม
Smile Credit Card ก็ได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างการร้านค้าส่วนลดนะฮะ ในแง่ของเมืองไทย Smile Club เองเนี่ยมีพันธมิตรอยู่ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ 2,000 ร้านค้า
ค่ะ
นะในส่วนของบัตรเครดิต KBank เองนะครับก็มีอยู่ 2,000 ร้านค้าเพราะฉะนั้นถือบัตรใบนี้เนี่ยสามารถมีเพิ่มโอกาสในการที่จะเข้าใช้บริการส่วนลดร้านค้าต่างๆได้เกือบ 3,000 ถึง
อืม ค่ะ
4,000 ร้านค้าเลยนะครับ
อืมค่ะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าเป็นสิทธิประโยชน์ที่ใกล้ตัวสำหรับลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตมากที่สุดนั่นก็คือว่าเมื่อใช้บัตรเมืองไทย Smile Credit Card เนี่ยในการชำระเบี้ยประกันของเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยจะมี cashback กลับไปด้วยนะครับ 0.25%
อืม ก็เป็นการจะเบี้ยก็ลดไปใช่ไหมถ้าอย่างงั้น
ใช่ฮะก็เป็นการทำให้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ในแง่ของ การสิทธิประโยชน์ด้านอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ การชำระเบี้ยประกันเมื่อสมมติว่ารูดชำระเบี้ยประกันปั๊บปกติเราได้เฉพาะคะแนนสะสมของบัตรเครดิตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ได้ทั้งสองฝั่ง ใช่ไหมนั่นหมายความว่าบนยอดเงินยอดเดียวกันเนี่ยครับเกิดเป็นคะแนน
อื ม อืมๆ
Smile Point ด้วยเกิดเป็นคะแนนของบัตรเครดิต
ค่ะ
KBank ด้วยที่จะสามารถเอาไปใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆได้อีก
คือคูณสอง อ๋อไม่ใช่ว่าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่อ๋อ
นะฮะ ครับผมและที่สำคัญเลยก็คือบัตรเมืองไทย Smile Credit Card เนี่ยถูกวางรูปแบบว่าจะเป็นบัตรประกันความประทับใจของคนหัวคิดทันสมัยโดยที่เราอยากที่จะโฟกัสไปที่การดูแลสุขภาพ
ค่ะ
เป็นปัจจัยหลักเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจต่างๆเพราะฉะนั้นเราได้ร่วมกับพันธมิตรอีกมากมายเลยที่เกี่ยวข้องกับ category ของสุขภาพนะครับทำให้เวลาสมาชิกของเราไปใช้บริการรูดใช้บริการปั๊บเนี่ยคะแนนสะสมของทางบัตรเครดิตเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
point คูณ2เท่า
อืมอืม
นะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีในเรื่องของการประกันอุบัติเหตุการเดินทางต่างๆนะครับ ถ้าบัตรในระดับSmile Platinum และ Prestige ซึ่งเป็นระดับปกติ
ค่ะ
ของบัตร Smile Club ปกตินะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีวงเงินคุ้มครองถึง8ล้านบาทประกันอุบัติเหตุในการเดินทางด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ
ค่ะ อืม
การที่จะสามารถที่จะนำคะแนน KBank Reward Point ไป convert เป็น ไมเรื่องของการบินไทยนะครับก็สามารถที่จะสามารถทำได้
อืม ค่ะ
ทำให้โอกาสในการที่สมาชิกของเราเนี่ยจะสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากคะแนนสะสมต่างๆเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นนะครับ
คือบัตรมีหลายประเภทแล้วแต่ชนิดแต่นี่ยังไม่ที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีแบบ
ครับผม
VIP ด้วย
ใช่ครับ ต้องเรียกว่า
ซึ่ง
Super VIP เลยก็ว่าได้
Super VIP
เพราะว่าในแง่ของระดับบัตรระดับ
อ๋อ
Prestige เนี่ยก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
VIP อยู่แล้วนะครับ
เป็น VIP อยู่แล้วโอ
คราวนี้เรา
้
ในครั้งนี้เราได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ
Super VIP
ใช่ครับ
เพราะว่าฟังเมื่อสักครู่นี้ก็สุดๆแล้วนะให้เยอะมากนะคะแต่เดี๋ยวพักกันก่อนนะคะคุณผู้ชมอดใจรอสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาดูว่า
ครับ ครับผม
Super VIP นี่เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ เรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับบัตรเมืองไทย Smile Credit นะคะโอ้หลากหลายประเภทและที่สำคัญคือสิทธิประโยชน์มากมายนะคะแต่ที่คุยไว้เนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะคะ Super VIP ค่ะคืออะไรคะ Super VIP นี่สุดๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็เพื่อตอบสนองนะครับ ลูกค้าในกลุ่มระดับที่ต้องบอกว่าเป็นระดับ Super VIP ของเรานะครับ เราเลยพัฒนาบัตรใบใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับ
ค่ะ
เราใช้ชื่อว่าบัตร Pink Gold
พิงโก
Pink Gold
โอ้โห
นะครับซึ่งแน่นอนครับ เปี่ยมไปด้วยคุณสมบัติมากมายที่จะมอบความสุข สิทธิประโยชน์มากมายเลย
ค่ะ
มองในฝั่งของเมืองไทยสมายคลับก่อนนะครับ
ค่ะ
แน่นอนครับสำหรับกลุ่มนี้จะมีกิจกรรมที่ Exclusive เฉพาะ
อย่างเช่น
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจัดกิจกรรมไปท่องเที่ยวก็จะเป็นเฉพาะสมาชิกระดับ Pink Gold
โอ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในกลุ่มนี้แล้วก็รับรองว่าทุกทริปประทับใจแน่นอน
้ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในการเข้าชมการแสดงต่างๆ ที่เมืองไทย เป็นสปอนเซอร์อยู่นะครับ
อืม
เราจะมีที่นั่ง VIP นะครับ
อืมไม่ต้องไปแย่งกับใครเลยนะคะ
อา จจะใช้คะแนนสะสมแรกเท่ากัน
อืม
แต่ได้นั่งในระดับ VIP มากขึ้นนะครับ
อืมอืมค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น ที่คุ้นเคยกันอย่าง Disney on Ice ต่างๆนะครับ
อ่า
ก็จะมีที่นั่งในระดับ
ค่ะ
VIP ให้นะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังมีในเรื่องของการ
ค่ะ
discount point ให้ในการเข้าร่วมกิจกรรมในบางกิจกรรมด้วยเพื่อให้สามารถที่จะมีโอกาสที่จะใช้
อืม
point ในการร่วมกิจกรรม โอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้เยอะมากขึ้น
ค่ะอืม
นะฮะให้จุใจกันไปเลยสำหรับระดับ
ค่ะ
Pink Gold นะฮะในแง่อีกด้านหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ผมได้เรียนเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ ทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
cashback นะครับ
ค่ะ
นะฮะที่บอกว่ามี point คูณ 2 สำหรับ 3 ระดับบัตร Smile Platinum และ Prestige สำหรับ Pink Gold นะครับเข้าไปใช้บริการในร้านค้าที่เป็นหมวดของสุขภาพตาม ที่พันธมิตรของเราที่เลือกเอาไว้
ค่ะ
อันนี้คูณ 3 เลยครับ
คูณ 3 โอ้โฮค่ะ
point คูณ 3 เลยฮะ นะฮะ นอกเหนือจากนี้นะครับยังสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการ Lounge ของการบินไทยได้กรณีเดินทางไปต่างประเทศได้ 2 ครั้งต่อปีด้วยนะครับและก็ในกรณีที่ไปต่างจังหวัดก็สามารถไปใช้
อืม ค่ะ อืม
Lounge ได้อีกของการบินไทยนะครับอีก 2 ครั้งต่อปีนะครับซึ่งนอกเหนือจากนี้สำหรับสมาชิกเมืองไทยสมายคลับนะครับที่มีคะแนนสะสมอยู่นะในช่วงเวลานี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกไปใช้บริการนำคะแนนสะสมนะครับ10
อืม
คะแนนไปแลกเข้าใช้บริการ Lounge ของ King Power ได้อีกด้วยนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมีให้เลือกเลยครับว่าในแต่ละจังหวะของการเดินทาง
ค่ะ โอ้โฮเยี่ยมมากๆเลยอะ
นะครับ ที่สำคัญเลยคือถ้ามีการเดินทางนะครับ ประกันอุบัติเหตุการเดินทางมูลค่าสูงถึง
ค่ะ
20 ล้านบาท
เมื่อกี้คือ8ล้านนี่คือ Prestige ใช่ไหมคะโอ้โฮนี่20 ล้านเลย
ใช่ฮะ ครับผม นี่ 20 ล้านเลยครับ แล้วก็ยังมีกรณีการตรวจสุขภาพประจำปี
โอ้
ถ้ามียอดค่าใช้จ่ายถึง 100,000 บาทในการรูดนะครับ
ค่ะๆ
ยังมีเรื่องของการตรวจสุขภาพฟรีประจำปีด้วยนะครับ แล้วก็
อืม
ยังมี ต้องบอกว่า ส่วนลดจากการเข้าใช้บริการโรงพยาบาลชั้นนำมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น ค่าห้องสูงสุดบางโรงพยาบาลอาจถึง 30%เลย
ค่ะ
นะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับคือสิ่งที่เราเตรียมความพร้อม เตรียมสิทธิประโยชน์ต่างๆ
ค่ะ
ที่จะให้กับในลูกค้าในระดับของ Pink Gold ที่จะเกิดขึ้น
อืมซึ่งการที่จะได้บัตรระดับ Pink Gold นี่คือต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ครับก็จะเป็นลูกค้าของเราที่มีระดับเบี้ยประกันชำระเบี้ยประกันต่อปีเนี่ย500,000 บาท
อื
นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะสมัครเป็นสมาชิก
ม
ถือบัตร Pink Gold
500,000 บาทนี่คือรวมหลายๆกรมธรรม์ได้
ได้ครับได้ครับผมฮะ
หมดเลยใช่ไหมคะ
สำหรับบัตรเครดิตใบนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเราทำขึ้นมาเพื่อสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราขอเวลาในการที่จะสื่อสารกับสมาชิกของเราอย่างชัดเจนให้เห็นถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นไงคะผลตอบรับ
ถือว่ากระแสดีมากครับ เพราะว่าหลังจากที่ออกไป
ค่ะ
สมาชิกของเราได้เห็นผ่านทางสื่อมวลชนต่างๆ ด้วยนะครับ ก็ได้มีการโทรเข้ามาสอบถามที่ 1766 ด้วย แล้วก็ไปสอบถามตามศูนย์บริการลูกค้าของเราในแต่ละพื้นที่ ตอนนี้ก็มีการลงชื่อเอาไว้นะฮะซึ่งถึงเวลาปั๊บทางเจ้าหน้าที่ของเราก็คงจะโทรติดต่อกลับไป
ค่ะ อ๋อ อ๋อคือลงชื่อไว้ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วล่ะตั้งแต่เปิดตัว
นะครับ ใช่ครับผม ใช่ฮะ
ทีนี้ 1สิงหาถึงจะเริ่มดำเนินการได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจตรงนี้เนี่ยบอกเป็นแนวทางได้ไหมคะว่าเขาต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้บัตรมาค่ะ
ใช่ครับผมฮะ ง่ายๆเลยครับก็สำหรับสมาชิกเก่าของเรานะครับก็สามารถไปแจ้งความประสงค์ได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตทั่วประเทศเลย140กว่าแห่งนะครับหรือว่าติดต่อที่ตัวแทนฝ่ายขายของเมืองไทยประกันชีวิตก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตที่ซื้อผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็สามารถไปที่กสิกรไทยทุกสาขาเลยนะครับก็สามารถที่จะสมัครได้เช่นเดียวกันสำหรับท่านที่
ค่ะ
กำลังตัดสินใจที่อยากจะซื้อกรมธรรม์สักกรมธรรม์หนึ่งนะครับกำลังเลือกอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นที่ไหนดีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าสนใจในการที่อยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแห่งความสุขครอบครัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เมื่อเป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตแล้วก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพื่อที่จะเข้ามาร่วม
อืม
รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเหล่านี้นะครับโดยมีให้เลือกนะครับเป็นภาคสมัครใจจริงๆนะครับสมัครใจทั้งกรณีที่อยากจะเป็นสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับหรือไม่เมื่อเป็นสมาชิกแล้วอยากจะได้บัตรประเภทไหนนะครับถ้าไม่อยากถือบัตรเครดิตก็ไม่เป็นไรครับก็เรามีบัตร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เวอร์ชันปกติให้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อแล้วแต่ความชอบกันแล้วบางคนไม่ชอบความซับซ้อนบางคนอายุมากอาจจะอยากได้ง่ายๆอย่างนี้คือแบบเก่าก็ยังมีอยู่
ใช่ครับ ครับผม มีครับมีครับ
เพราะอย่างนั้นเถอะส่วนการเป็นสมาชิกสมมติว่าการซื้อกรมธรรม์ของเมืองไทยประกันชีวิตไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นสมาชิกเมืองไทยสมายคลับเลยคุณต้องสมัครต้องสมัครก่อน
ครับ ครับ ครับเพราะว่าในแง่ของเมืองไทยสมายคลับอย่างที่เรียนครับว่าเป็นโครงการที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อบริหารความสัมพันธ์ของลูกค้าโดยตรงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหวังไว้ก็คือเป็นความสมัครใจของลูกค้าที่อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมความสุขแบบนี้ครับสำหรับลูกค้าบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแค่เดินเข้าไปใช้บริการที่สาขาโทรเข้ามาที่ศูนย์
อืม ค่ะ
call center แล้วเจ้าหน้าที่บริการดีเนี่ยถือว่า happy แล้ว
ก็พอแล้ว
เรา ก็ถือว่า happy แล้วสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตแต่สำหรับบางท่านที่อยากที่จะเข้ามาสัมผัสกับ
ก็ happy แล้วเหมือนกันเช่นเดียวกัน ค่ะ
กิจกรรมของเมืองไทยสมายคลับเข้ามาสัมผัสกับแบรนด์ของเมืองไทยประกันชีวิตมากยิ่งขึ้นก็เข้ามาเป็นสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับ
อืม ค่ะ ยินดีต้อนรับเลยตั้งเป้านิดหนึ่งนะเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะ1สิงหาคมเนี่ยตั้งคิดแผนไว้ในใจไหมคะว่ายอดบัตรคิดว่าน่าจะสักเท่าไหร่ดี
ครับ ครับผม เรามองเอาไว้นะครับเนื่องจากว่าเราพยายามที่จะชี้ให้เห็นถึงสิทธิประโยชน์แล้วก็ดูที่ความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาประมาณ3ปีเนี่ยเรามองว่าสมาชิกเมืองไทยสมายคลับน่าจะถือบัตรเมืองไทยสมายเครดิตการ์ดอยู่ประมาณ
ค่ะ
200,000 ใบ นะครับก็ไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่ากระแสน่าจะดีกว่านั้น
อืม ค่ะ ใช่
จากสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทั้งสององค์กรตั้งใจกันมากๆในการที่จะดูแลลูกค้าของเราทั้งสององค์กรด้วย
ค่ะ บางทีอาจจะยังไม่ได้เป็นสมาชิกทั้งกสิกรไทยทั้งเมืองไทยประกันชีวิตด้วยแคมเปญนี้อาจจะรีบเข้ามาเลยก็ได้นะคะ
นะฮะ ครับผม
น่าสนใจมากๆเลยนะคะสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมไหมคะสั้นๆปิดท้ายนิดนึงค่ะ
ครับก็สำหรับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับแล้วก็เมืองไทยสมายคลับนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญมากๆคือปีที่เราก้าวเข้ามาจาก1ทศวรรษเต็มแล้วนะครับในเดือนกันยายนวันที่ 28 เราจะมีกิจกรรมพิเศษของเราเกิดขึ้นสำหรับมาร่วมฉลองครบรอบ1ทศวรรษกับเมืองไทยสมายคลับนะครับก็สำหรับลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตท่านไหนก็ตามที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเมืองไทยสมายคลับนะครับเราอยากที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมความสุขต่างๆเราการันตีมาแล้วนะครับถึง10ปีเต็มๆต่อความตั้งใจของเมืองไทยประกันชีวิตที่ต้องการมอบการบริการที่แตกต่างที่จับต้องได้ให้กับลูกค้าของเราทุกท่านนะครับก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาสู่ครอบครัวแห่งความสุขครอบครัวแห่งรอยยิ้มแห่งนี้ครับแล้วก็เราการันตีครับว่าในทศวรรษที่2ของเมืองไทยสมายคลับจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นทั้งในแง่ของความตั้งใจของทีมงานของเมืองไทยสมายคลับเองรวมถึงพันธมิตรทางธุรกิจที่เข้ามาร่วมมือกันในการส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ความสุขไปเต็มๆแต่เงินยังอยู่ในกระเป๋าเท่าเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ดีมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับยินดีครับผม
ค่ะ